สวัสดีครับผมอยู่กับผมเพชร เสลดเป็ดนะครับผมวันนี้เราก็ได้มาอยู่ที่ เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับผมวันนี้ ทางเขื่อนก็ได้ปล่อยน้ำนะครับผมวันนี้มาดูบรรยากาศนะครับผม นี่นะครับผมใกล้ถึงแล้วตอนนี้รถเยอะมาก หาที่จอดรถก่อนนะครับผม รถ รถเข้าก็เยอะรถออกก็เยอะนะครับผม นี่เห็นไหม มันปล่อยมากี่วันแล้วเนี่ย
วันนี้วันสุดท้าย
วันนี้วันสุดท้ายด้วยนะครับผม
สามวัน
ต้องมาเก็บบรรยากาศนะครับผมที่ เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับผม รถเยอะมาก กว่าจะมาถึงนะครับผมรถติดตลอดทางเลย โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกัน
ชิบโผออก คุยมาเมื่อกี้อ่ะ โชว์พุงเหรอ ชุดโชว์พุง พ่อปล่อยมือหนู
ซึ่งที่นี่บรรยากาศ ของกินเยอะมากนะครับผม มีสินค้าโอท็อปด้วยนะครับผม ของนครนายก โอเคเดี๋ยวเดินไปชมเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวเดินเลาะฝั่งนั้นดูเนาะ โอเคไหม
ดูดิ เธอไปละเธอไปละ
ลูกสาว
บอกค่ะการจัดงานในครั้งนี้เราก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือภาคเอกชนเป็นส่วนใหญ่นะคะงบประมาณ สี่ห้าแสนนี่ คณะกรรมการทุกท่านเราโชคดีว่า สมาคมของเรามีนายกที่มีศักยภาพมีเพื่อนเยอะนะคะถ้าท่านเดินทางกลับบ้านในช่วงสองทุ่มสามทุ่มก็แวะไปได้นะคะบ้านน้ำซับค่ะแล้วก็ครัวอีสานนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานเมย่ามีเดีย ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณทีมงานฟู้ดทักนะคะ ขอบคุณทีมงานฟู้ดทัก คุณเจี๊ยบ
โอเคครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศสวยๆนะครับผม ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับผม การปล่อยน้ำจากสปริงเวย์นะครับผม นี่ลงมานะครับผม สวยงามมาก มีรุ้งกินน้ำด้วยนะครับผม นี่ขายติดด้วย ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับผม ซึ่งปล่อยน้ำมาสามวันแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับผม เปิดให้ชมถึงเที่ยงคืนนะครับผม งานมีถึงเที่ยงคืนเลยนะครับผมวันนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมกับบรรยากาศสวยๆนะครับผม ยามค่ำคืนนะครับผม ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับผม การปล่อยน้ำ จากสปริงเวย์ด้านบนนะครับผมเป็นสันเขื่อนนะครับผม สวยงามมากๆนะครับผม ลาด้วยภาพบรรยากาศค่ำคืนนี้นะครับผม นี่นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
มาจากเขาใหญ่เลย
กดติดตามช่องเพชรเสลดเป็ดนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม
ผ่านทั้งเห็นนรกปิดไปช่วงหนึ่งตอนนี้ นรกเปิดแล้วครับยังได้ไป
ได้ทำคลิป ดีๆมีคุณภาพมาให้ชมกันอีกนะครับผม
เอานรกเปิดครับผมนรกเปิด
โอเคครับผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ